นี่คือเชลลี่ เธอเป็นนักผจญภัยแห่งโลกบอเขานั้นชอบการเดินทางเป็นอย่างมาก เขาได้เจอกับคนที่หน้าตาเหมือนเขา แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนั่นคือตัวเขาเอง สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่ นี่ครับ วิ่งหนีแล้ว เขาได้มาเจอกับหุ่นยนต์ยักษ์ เชลลี่นั้นเป็นนักผจญภัยที่นี่เป็นไง แล้วเขานั้นได้ burst damage ตู้มเดียวหายเป็นไง โอ้โห เจ๋งจริงๆ เธอคนนี้นั้นมีฝีมือที่ไม่ธรรมดา ฝีมือเหมือนกับครูเอกนาฏศิลป์ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเดินทาง เราไม่อาจทราบได้ หลังจากนั้นเธอนั้นได้เดินอยู่บนทะเลทรายแห่งหนึ่ง เธอได้เจอกับคนมากมาย คนคนนี้นั้นเขาต้องการอะไรกัน เชลลี่จึงได้เตรียมปืนไว้เพื่อเป็นการป้องกัน เขาได้เจอกับถังไม้ที่สามกลิ้ง เขาได้เผชิญหน้ากับตัวเธอเอง แต่ตัวเธอนั้นก็แข็งแกร่ง เอาเรื่อง แน่นอนว่าเธอไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เธอจึงได้ burst damage เขาและ toxic เขาอย่างน่าอับอาย นักผจญภัยแห่งกรุงสุโขทัย เอ้ยไม่ใช่ แก่งกรุงคาวบอย เขานั้นได้ไปเจอกับนักฆ่ามาแล้วนักต่อนัก โถนี่ไง แต่ skin มันอาจจะไม่ตรงกับคลิปนะครับ โอเค ก็ขออภัยด้วยลืมเปลี่ยน skin มูฮ่าฮ่าเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เธอนั้นได้เอาชนะเขาได้อีกครั้ง เขาได้มาโผล่ในทะเลทรายที่สอง ซึ่งทะเลทรายนี้จะมีตัวอะไรแปลกๆ มั่นใจมั่นใจมารออะไรเราอยู่ เราคงต้องดูกันต่อไป <coughs> ชาลีนั้นได้มาเก็บหีบปริศนา เพื่อให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้น เขาได้เจอกับสารวัตรเอ็ดการ์ที่ไปย้อมสีมาจากไหนครับพี่ แน่นอนว่าเขานั้นมีชื่อว่าโกคู โอ้โห เอ็งเป็นโกคูแต่เล่นเอ็ดการ์เนี่ยนะโถ นี่คือการต่อสู้กันระหว่างจิงโจ้กับจิงโจ้ โอ้โห จิงโจ้ จิงโจ้ แน่นอนว่า เขาจะรอดจาก โอเค เขารอด เขาได้เจอกับลิลลี่ ลิลลี่เป็นนักมือสังหารที่โหดเหี้ยมที่สุดในทวีปนี้ เธอนั้นต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าเธอไม่ระวังแล้วก็เธอนั้นโดนฆ่าแน่ เขาเหลือเพียงแค่เอ็ดการ์ เอ็ดการ์นั้นจะฆ่าเขาหรือไม่ แต่เขามีหลบไง เฮ้ย นี่เป็นไง เป็นไง แล้วก็ยิงไป โอ้โห อย่างตึง แต่เธอนั้นไม่สามารถรอดจาก นักฆ่าได้ เธอนั้นเกรงกลัวว่าเพื่อน จะต้องมาอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน เพราะเขานั้นได้นัดเพื่อนของเขาไว้สามคน ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าใคร เขาได้นัดมาที่ทะเลทรายแห่งนี้ แต่ว่าเชลลี่ยังไม่ทันได้บอกว่าเขาได้เจอกับสัตว์ประหลาดมากมาย นี่คือบอนนี่ บอนนี่มีความสามารถนั่นก็คือ การเอาลูกปืนยิง แน่นอนว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เขานั้นจะรอดจากเหตุการณ์นี้แล้วเขาก็ไม่รอด แหมมาตายโง่ได้ไงเนี่ย เชลลี่นั้นเสียใจกับเหตุการณ์ตรงเมื่อกี้ที่เขานั้นพลาดให้กับบอนนี่ เพราะเธอเป็นตัวละครที่น่าจะกากที่สุดในเกมเลยมั้ง แต่เขานั้นดันพลาด เธอนั้นเสียใจมากๆ เธอนั้นเลย มาตีกล่องย้อมใจ เธอนั้นอยากแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับพ่อของเขาที่กลายเป็นฮีโร่ เขาได้เจอกับจีบิผู้ถือไม้กระบอง และได้เจอกับดราก้อน ดราโก้ นักแรปโย กินข้าวเปลือกไม่ใส่โอริโอ ดราก้อนนั้นพยายามที่จะจัดการเขา แต่ดราก้อนนั้นร้องไห้ เมโลดี้นั้นมีโซ่คิวอยู่ตั้งเก้า เขานั้นต้องรีบวิ่งหนีก่อนไม่งั้นจะโดนเขาแน่ แน่นอนว่าเขานั้นดักเลนซุ่ม ซุ่มกายซุ่มพุ่ม ซุ่มอยู่นั่น และเขาตาย เพราะความประมาทนั้นมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิด นี่ไงในที่สุดเพื่อนของเขาก็มาสักที นี่คือโบ อ๋อผมแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันก่อน นี่คือโบ ส่วนนี้คือ โอ้โห เพื่อนแตกกันไวมากเลย แล้วแปดบิตเขาจะทำอะไรกัน ซึ่งแน่นอนว่าแปดบิตก็ไม่รอดเช่นกัน แพ้ทั้งทีม เพราะโจรโหดเกิน เขาพาเพื่อนของเขามา และเขามีนามสกุลเดียวกัน เชอรี่ ทำไมมันต้องมีสแลชสองตัวด้วย หรือเขาเป็นเพื่อนกัน แปดบิตกับลอร่าหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่เขาชื่อลอร่า ลอร่านั้นโดน เอ่อ ผู้หญิงทำร้าย แต่ลอร่านั้นก็ได้ แต่เขาก็ได้รู้แต่ใจว่าเขาน่ะสู้ไม่ได้ เขาจึงได้ปักหลักถอย แปดบิต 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 นั่นแหละ แปดบิตยังรอด แต่เธอทำอะไร เธอนั้นแหลมยิ่งกว่า ไม่เสียบเท้าลูกชิ้น ไม่เสียบลูกชิ้นอีก เธอ เธอจึงได้สังหาร และเธอได้วิ่งหนีแบบสุดชีวิตคิดจะบดคณะโรบดิจิทัลอ้าวแต่ติดกำแพง ไอ้นี่มันมีสิบสองเผาคิว เพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเธอนั้นจะรอดจากเหตุการณ์นี้ไหม เขาร้องไห้ เออเขาทำอะไรไม่ได้ เจ้าดาวนั้นโผล่มาแล้ว แน่นอนว่าเขานั้นก็สามารถเก็บงานไปได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจร่วมใจร่วมน้อยร่วมน้อยร่วมใจ เขานั้นได้เจอกับแฟง วิชาหมัดกังฟูของเขานั้นโหดร้ายเป็นอย่างมาก แล้วเราเพื่อนๆของเขานั้นพยายามที่จะสังหารพยายามที่จะหาคนทำแต่เขาก็ได้เจอกับอู้ยแรงเกินพี่อู้อู้ยังสโลอีก แน่นอนว่าเขานั้น สังหารได้ เขาโป้งโป้งนี่เป็นไงนี่เป็นไงนี่ไงเป็นไงแล้วแบดบิด แบดบิดนั้นไม่สนใจเขาแม้แต่นิดเดียว เขามี power cube อยู่แปดแต่ทำซ่า ริโก้นั้นพยายามที่จะยิงเช็คหาเขาแต่เขานั้นก็รอดไปได้ แน่นอนว่าเขาเสียใจอย่างกับลำเศร้าโศก ลำโศกเสียใจไม่พอยังต้องมาโดนอีก <laughs> Power Cube อยู่กับใครคนนั้นต้องเอาไป เพื่อนของเขานั้นแบกเป็นชิบหายขอโทษที่ด่าเมื่อกี้ด้วยมันเสียมารยาท เขาเห็นว่ามีคนอยู่ในพุ่มนี้เขาเลยจึงเฮ้ยเฮ้ยแล้วจังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงแล้วจังหวะนี้ขาวนะครับขาวนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ และเพื่อนของเขาก็ชนะไปในที่สุด ขอบคุณครับ เอาละครับ คุณคุณไหม ใช่ครับ คนเดิมนั่นแหละ เอาเป็นว่า ในเมื่อเจอคนเดิมแล้วเราก็ต้องไม่แพ้ เขาได้เจอกับหมอผีที่ชอบตบคน เขานั้นใช้มัดบะท่าบาซูก้าปะเนี่ยหรือว่าท่าต้นไม้ของพ่อตบบ้องหู แม้ผมจะเรียกว่าผีตบบ้องหูแล้วกัน ผีตบบ้องหูเป็นผีที่อันตรายมากๆมีแม้กระทั่งผีหนามก็เช่นกัน ผีหนามกับผี บ้องหูพยายามที่จะสังหารพวกเราแต่ว่ามันแรงเกิน มันแรงเกินต้าน แรง แรงจริงๆเขาเหลือเพียงแค่สามคนเขาโดนฝั่งศัตรูนั้นบุกปุ๋ยเหมือนกับ เหมือนกับปุ๋ยไม่ใส่เชื้อฟาง แน่นอนว่าเขานั้นก็ไม่รอดเฮ้ยเอ้ยอะไรเอ้ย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  ยังเหลือแปดบิตอยู่ แปดบิตไม่รอดแปดบิตโดนผีฆาตกรรมตายโธ่ แน่นอนว่าเธอนั้นได้พาสหายมา สหายของเขาก็คือโคเลตที่เป็นโคนี่ ว้าวน่ารักจัง แต่เป็นว่าเรื่องนั้นช่างมันเขาได้เจอกับบัสไลเยียนั่นไม่ใช่บัสไลเยียนั่นมันตัวอะไรกันเราไม่อาจทราบได้แต่เอาเป็นว่า เราได้อยู่กับโคเลตเราสบายใจละ เรานั้นได้ดัก และฆ่าไปด้วยกัน แต่ฝั่งศัตรูนั้นก็โหดเกินต้านโหดจนเขานั้นไม่สามารถต้านเอาไว้อยู่ เขาได้เจอกับกระบูกระทิงแดงแหมเจอกระทิงแดงที่ ชื่อนารูโตะ ชาลีนั้นได้เก็บเพื่อนของเขาไปหนึ่งคน นั่นนะว่าเขากำลังจะโดนเซิร์ชค่ะ เขาจึงรีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต เขารอดมาได้ แต่เขาต้องเจอกับเซิร์ช เขาเจอกับออลลี่ด้วย แหม ช่างดีจริงๆ แน่นอนว่า skill เขาก็ไม่โดนใครเลย โธ่ บริติช กุมขมับเลย แน่นอนว่าเขานั้นก็ได้โป๊ะ โคเลตฝากที่เหลือด้วย แต่โคเลตของเราก็ทำไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาล่ะ เรามาอยู่กับเพื่อนคนสุดท้าย สไปค์ เพื่อนวิญญาณที่ชอบเล่นแปรธาตุจนเขานั้น จนเขานั้นสามารถติดเพลิงได้ แน่นอนว่าสไปค์ ได้เจอเขาได้เจอกับคนมากมายที่ตะลุมบอลกันอยู่เลนกลาง เอ้ยผิดเกม โอ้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 แต่มันเอาแล้ว ชาลีต้องถอยแบบไร้เหตุผล เขาไม่อยากตายเพื่อเพื่อน เพราะเพื่อนจะติดหัว ฮะ เขาได้เจอกับบู เขาสวนบู บลู เสียชีวิต ไม่โดนอีกแล้ว ทำไมมันไม่โดนวะ สงสัยว่าระบบเกมจะมีปัญหานะครับ เอาเป็นว่าเมื่อกี้มัน skill ว่าวแล้วกัน ถ้าเป็นว่า เขาหาตี้อยู่แล้วเขาได้เจอกับบลู แน่นอนว่าเขานั้นพยายามที่จะหนี แต่เขา โดนแช่แข็งและตาย อีกฟากหนึ่งเราได้เจอกับพ่อหนุ่มเล่นแปรธาตุเขาจะรอดจากมีเปิล แต่มีเปิล <laughs> ใครโดนขาตาย และเขาก็แพ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แบกตัวเองเถอะ นะครับ คะแนนมันเยอะกว่าได้ไง ว้าย